สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Samurai Way หกสิบเก้า ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งซามูไรและนินจาที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่าทึ่ง วันนี้เราไม่ได้มาแค่เล่าเรื่องราวการต่อสู้ แต่เราจะพาไปเจาะลึกถึงชีวิตของบุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นเงาแห่งประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น บุรุษผู้ที่เส้นทางชีวิตถูกปกคลุมด้วยความลับและตำนานฮัตโตริฮันโซ คุณอาจเคยได้ยิน อินชื่อเขาในฐานะนินจาผู้โด่งดัง แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังความสามารถอันเหนือมนุษย์นั้น มีทั้งความเจ็บปวด การต่อสู้ และการตัดสินใจที่พลิกชะตาแผ่นดิน เขาคือบุตรชายของฮัตโตริ ยาสุนากะ ซามูไรชั้นต่ำในสังกัดของตระกูลมัตสึไดระ ตั้งแต่วัยเด็ก ฮันโซถูกส่งไปฝึกฝนวิชาการต่อสู้ที่สำนักนินจาอิงะ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้าย และวิถีกา ประสุทธิ์ที่ไร้ซึ่งความเมตตานี้ แห่งนี้เขาไม่ได้ถูกสอนให้เป็นซามูไรผู้มีเกียรติ แต่ถูกหล่อหลอมให้เป็นนักฆ่าไร้เงา เป็นอาวุธที่ไร้ซึ่งอารมณ์ ความโดดเดี่ยวและความมุ่งมั่น ได้หล่อหลอมเขาให้เป็นหนึ่งเดียวกับศาสตร์แห่งความมืด เขาฝึกฝนวิชาทุกแขนงอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ด้วยดาบ การลอบเร้น การแทรกซึม และใช้ศาสตราวุธลับ และเมื่อเขาเติบโตขึ้น เขาก็กลายเป็นหนึ่งในนินจาที่น่าจับตามองที่สุดแห่งยุค และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่เต็มไปด้วยการนองเลือด และตำนานเส้นทางที่กำลังจะนำเขาไปสู่การเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เขาเคยจินตนาการไว้มากนัก เส้นทางการฝึกฝนของฮันโซนั้นไม่เคยง่ายดาย เขาถูกผลักดันให้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองอยู่เสมอ การฝึกฝนที่อิงเน้นการเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่โหดร้ายที่สุด เขาต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ไม่ใช่แค่จากคู่ต่อสู้ แต่ยังรวมถึงจากธรรมชาติและจิตใจของตัวเองด้วย ในคืนที่มืดมิดและหนาวเหน็บ ฮันโซจะถูกบังคับให้ฝึกซ้อมการต่อสู้ในป่าทึบซึ่ง